ตอนนี้ที่บ้านก็ยังนำ้ท่วมอยู่เหมือนเดิมครับแต่ลดลงประมาณ40 เซนแล้วครับ แล้วก็เดินทางก็ตอนนี้ก็เดินทางโดยรถทหารครับ แล้วก็มีเรือบ้างครับผม แล้วก็อาหารนี่ก็มีเข้าไปแจกบ้างแต่บางทีเนี่ยเข้าไปไม่ถึงในส่วนที่อยู่ลึกครับ
ตอนนี้นะคะลำบากมากคือบอกว่าพูดง่ายว่าออกมาหากินก็ลำบากใช่ไหมงานก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าน้ำยังท่วมอยู่ประมาณสัก50 เมตร50 เซนนะทีนี้พูดง่าย เราออกมาหากินนี่ก็โอ้โหเป็นมีสารพัดโรคนะตอนนี้น้ำกัดเท้ามั่งอะไรมั่งถ้าไม่ออกมาใช่ไหมมาหากินก็ไม่ซื้อไกล แล้วงานไม่มีอย่างเงี้ยเงินก็ไม่มีใช้กันใช่ไหมคะเพราะเฒ่าแก่เขาก็ไม่เข้ามาดูแล ก็ต้อง
แล้ววันนี้ดีใจไหมคะที่เขามาบริจาค
ดีใจมากดีใจมากเลยแต่อยู่ข้างในนู่นนะต้องออกมากันอยู่ในโรงเรียน3นู่นนะก็ต้องออกดิ้นรนออกมาชีวิตแต่ละวันต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะอยากให้น้ำแห้งไวๆอ่ะพูดง่าย
ที่บ้านแบบลำบากมากออกมายากนำ้ท่วมตั้งครึ่งตัว ก็ไม่มีของเขาไปแจกเลยก็เลยต้องลุยน้ำออกมาเอาเองอะ ลำบากมากเพราะว่า จะท่วมถึงเลยเข่าในบ้านนะคะ แล้วแบบอาหารก็ไม่มีกินน้ำไม่มีกินต้องออกมาหาเอง
ก็ดีใจอ่ะ <laughs> ออกมา แต่นี่ออกมาทุกวันแหละเพราะ ก็ลำบากอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรกินกัน มันต้องออกมาอย่างนี้กัน แต่รถมันก็มียากอ่ะแต่ตอนนี้มันก็ยังดีกว่าเก่า
ชื่อละไม สุขสำอางนามกุลนะอยู่บ้านกับหลานสองคน รับจ้างให้ทำงานข้าวมันเยอะไงกินทั้งหมดก็เลยแบ่งให้มันสงสารมันอ่ะ กินแบ่งให้มันกินคนละครึ่งเรากินไม่หมดเนี่ยแบ่งให้หมาครึ่งนึง
แบบอยู่ซอยกำนันเหรียญนำ้ท่วมพึงเอว แล้วก็ลงจากถนนถึงคอ อยู่ไม่ได้เลยมาอาศัยนอนอยู่พระพรหม ก็ดีใจออกมาข้างนอกได้จ้ะ
บ้านยังท่วมเยอะอยู่ยังเข้าไม่ได้
เยอะจ้ะยังท่วมเยอะอยู่เลย ยังเข้าบ้านไม่ได้
แล้วนอนที่พระพรหมลำบากไหมเขาจะ
ก็ลำบากอ่ะ
อาบน้ำอาบท่าอย่างนี้ลำบาก
อาบในคลอง อาบในคลอง
บ้านอยู่114ครับนำ้ท่วมยังเอวอยู่เลยไม่มีใครเข้าไปดูแลเลยครับ มันเป็นเขตรอยต่อของสมุทรสาคร ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใครเข้าไปดูหน่อยเพราะว่ามันลำบากมาก ไม่มีใครเข้าไปดูเลย
แล้วเรื่องอาหารทำยังไงคะปกติ
ต้องออกมาหากินกันเองครับต้องเดินออกมาประมาณ4 กิโล วันนี้ผมออกมาขับรถวันแรกก็เลยออกมาขอเขาเพราะว่าที่บ้านนำ้ท่วมหมดจมหมดทุกอย่าง
ลำบากมากครับกว่าจะออกมาได้แค่หน้าอกเนี่ย อันนี้ก็แห้งเยอะแล้วรถ ไม่ก็ต้องออกมาเอาเองครับออกมาเอาเองเพราะอยู่ในโรงเรียนทำก่อสร้างอยู่
วันนี้พอเห็นเขาทำสะพานแล้วคิดว่ายังไงบ้างคะ
โหดีดีมากครับเพราะว่าสะพานไม้นี่ ช่วยให้คนได้เดินเหมือนว่าความเครียดนะครับถ้าเกิดไม่มีสะพานไม่ได้เดินเนี่ยคนเราอยู่กับบ้านกับนำ้ท่วมมันก็ อึดอัดนะครับพอมีสะพานก็เดินไปจับจ่ายซื้อนู่นซื้อนี่ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะเป็นทางออกที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่งั้น มันต้องนั่งเรือมันค่าเรือมันก็แพง พอเดินนี่ มันฟรีครับไม่เสียมันก็รู้สึกจะอะไรๆก็ดีขึ้นมันมีสะพานนะครับช่วยได้เยอะเลยครับสะพานนะครับ
นำ้ท่วมมาเป็น1 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ผู้คนก็ออกจากบ้าน แล้วก็ทิ้งสุนัขทิ้งแมว แมวตาบอดลูกแมวอีก 2-3 ตัวนะ ลูกสาวก็ไปเอาอาหารไปให้แมว แล้ว ก็เลย เป็นภาระอย่างหนักเลยสำหรับนำ้ท่วมครั้งนี้ วันนี้ก็ออกมาช่วย อาจารย์ท่าน มาทำอาหารสำหรับ ประชาชนที่ถูกนำ้ท่วมอะค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ มีอาหารหลายอย่าง
ค่ะที่บ้านท่วมค่ะแต่ว่า หมู่บ้านเศรษฐกิจอะค่ะท่วมเยอะค่ะข้างในหมู่บ้านเนี่ยก็ ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเหมือนกันแล้วก็พอดีวันนี้นะก็ พวกเราที่อยู่ชุมชนใกล้เคียงกันนะคะก็ได้มาร่วมมือร่วมใจกันนะคะช่วยร่วมแรงร่วมใจกันตรงนี้ค่ะนั่นนะก็ดีใจมากเลยค่ะที่มีวันนี้นะคะสิ่งหนึ่ง ที่น่ายินดีก็คือว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำให้เราเห็นถึงความรักความสามัคคีกันนะคะที่มาร่วมมือร่วมใจตรงนี้ค่ะช่วยกันตรงนี้ค่ะนั่นน่ะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตรงนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ค่ะนั่นแหละ
แล้วก็มีพายเรือมาแล้วก็มาขึ้นแพถึงขึ้นหลังคาถึงขึ้นบ้านได้ เข้าไม่ได้มันท่วมเต็มหมดชั้นล่าง ลำบากมากเลยอ่ะ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องอยู่อย่างนั้นแล้วก็ลงแพ พายเรือออกมา ต้อง ลำบากมากมีทั้งจระเข้ทั้งอะไร มันลึกอ่ะ มันลึกเป็น ก็เห็นน้องสาวเห็นน่ะแล้วก็มีไปบอกคนเขาก็มาคอยดักอยู่ แต่ก็จับมันหนีเขาบอกมันหนีลงบ่อไปแล้ว มันมีบ่อใหญ่อยู่ข้างๆใกล้ๆกันน่ะ
แล้วอย่างอื่นเห็นแบบพวกเต่า
ปลาก็เห็นปลาก็เยอะนะปลามันมาเองอ่ะนะมันตามน้ำมา เต่าไม่มีอ่ะเต่าไม่เห็นนะน้ำลึกไม่เห็นน้ำลึกจะไม่เห็นเต่า
ที่นี่หมู่บ้านเศรษฐกิจ สังกัดเขตบางแค เป็นหมู่บ้านที่นับว่าเป็นหมู่บ้าน แห่งแรก ของประเทศไทย ที่จัดว่าเป็น หมู่บ้านประเภท ที่จัดดำเนินการอย่างทันสมัยมีบ้านเกือบหมื่นหลัง เกือบหมื่นครอบครัวในสถานที่นี้ การที่นำ้ท่วมปีนี้ ปรากฏว่า ตัวเองอายุ 80 ปีแล้ว ไม่เคยพบ รุนแรงขนาดนี้มาก่อน ก่อนหน้านี้ก็มีปี 2485 ที่ท่วมนิดหน่อย ในกรุงเทพนี่ก็มีอย่างเช่นลานพระบรมรูปทรงม้าก็ท่วมเล็กน้อยนะพอเรือพายได้ไม่กี่วันนัก ต่อมา ก็มีปี 2526 ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจนี้ก็ท่วม ถนนเตี้ยก็ต้องใช้เรือพายเหมือนกันแต่ระยะเวลาสั้นๆ พอมา 2538 นี่ ก็มีบ้างพอสมควรแต่ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าเป็นมหาอุทกภัยจริงๆมีน้ำมากที่สุดอย่างไม่เคยพบมาก่อนเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกหรือไม่ จะเป็นไปตามคำทำนายที่บอกว่า <coughs> น้ำจะท่วมโลก หรือเปล่านะ เนื่องจากว่าถ้าพูดถึงทางกรรมก็ถือว่า มา ทำลาย คนที่เลว ทำให้คนที่ดีอยู่ต่อไปได้อย่างนี้เป็นต้น นะ ก็เอาเท่านี้ก็คงพอนะขอแสดงความรู้สึก ที่ เห็นใจ ทุกคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนำ้ท่วมครั้งนี้ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อตามข่าวนั้นท่วมถึง37จังหวัด ขณะนี้ยังท่วมอยู่อีก17จังหวัดมี ความเสียหายเป็น ไม่รู้เป็นเงินเท่าไหร่ละเป็น พันเป็นหมื่นล้านทีเดียวละจะเปรียบเทียบกับทั้งหมด ก็ นับว่าเป็น วิกฤตครั้งใหญ่เท่าที่ปรากฏ ขอแสดงความรู้สึก เห็นใจต่อท่านทั้งหลายด้วย ขอขอบคุณมาก